พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงพระราชสมภพณบ้านอัมพวา เมืองสมุทรสงคราม อันเป็นนิวาสถานของพระราชมารดา ขณะที่สมเด็จพระราชบิดา คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงรับราชการเป็นหลวงยกระบัดเมืองราชบุรี เมื่อสมเด็จพระราชบิดาถวายตัวเข้ารับราชการในสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จึงเสด็จมาประทับที่กรุงธนบุรี มีนิวาสถานอยู่ใต้วัดบางหว้าใหญ่ หรือวัดระฆังโฆสิตาราม ขณะนั้น พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย มีพระชนมายุได้2 พรรษา การรบพุ่งซึ่งมีอย่างต่อเนื่องในสมัยกรุงธนบุรี จนถึงได้สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ ทำให้ทรงมีโอกาสโดยเสด็จไปในราชการสงครามสำคัญสำคัญกับสมเด็จพระราชบิดาบ่อยครั้ง แต่ละครั้งใช้เวลาต่อเนื่องเป็นแรมปี เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อพุทธศักราช 2325 โปรดให้สถาปนาพระเกียรติยศพระราชโอรส ผู้ซึ่งมีพระชนมายุ 15 พรรษา เป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ากรมหลวงอิสระสุนทร และอีก3 ปีต่อมา โปรดให้เสด็จไปประทับณพระราชวังเดิมของพระเจ้ากรุงธนบุรีที่ปากคลองบางหลวง เมื่อเสด็จขึ้นผ่านพิภพต่อจากสมเด็จพระราชบิดา เมื่อพระชนมายุได้ 42 พรรษา ทรงแต่งทัพออกไปสกัดตั้งรับข้าศึกตามหัวเมืองต่างๆ มิให้เหล่าราชศัตรูบุกรุกเข้าถึงพระนครได้ และทรงดำเนินวิเทโสบาย เจริญพระราชมัยตรีกับพระเจ้ากรุงจีน และกับประเทศเพื่อนบ้านไปพร้อมกัน เมื่อว่างเว้นจากการศึกสงคราม ก็ทรงหันมาฟื้นฟูบ้านเมือง โปรดให้นักปราชญ์ ราชบัณฑิต ขุนนางและกวี ร่วมกันสร้างสรรค์ศิลปวัฒนธรรมในทุกๆด้านให้กลับมาเฟื่องฟู เพื่อบำรุงขวัญและจิตใจราษฎร เป็นผลให้สยามประเทศได้กลับคืนสู่ความรุ่งเรืองอีกครั้ง จนได้รับการยอมรับว่า เป็นยุคทองทางศิลปกรรมแห่งกรุงรัตนโกสินทร์อย่างแท้จริง ธงแบบแรกของไทย เป็นธงพื้นสีแดงเกลี้ยงตลอดผืน ซึ่งใช้มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ใช้ชักบอกให้รู้ว่าเป็นเรือกำปั่นค้าขายสินค้าของไทย และไม่ว่าจะเป็นเรือหลวงหรือเรือราษฎร ก็ใช้ธงแบบเดียวกัน เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเสด็จขึ้นครองราชย์ มีพระราชดำริว่า ควรแยกธงสำหรับเรือหลวงให้ต่างจากเรือทั่วไป จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีรูปจักรอันเป็นศัตราวุธของพระนารายณ์ประทับไว้กลางธงสำหรับเรือหลวง ส่วนธงช้างเผือกอันเป็นสัญลักษณ์ของสยามประเทศนั้นได้ถือกำเนิดขึ้น ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย
ในสมัยรัชกาลที่2เนี่ยเราได้ช้างเผือกเอกมาถึง3ช้างเลยถือเป็นนิมิตหมายที่ดีของแผ่นดินสยาม รัชกาลที่2ก็เลยมีพระราชประสงค์ที่จะนำรูปช้างเผือกนี่แหละวางไว้กลางวงจักร และทั้งวงจักรและช้างเผือกที่เป็นสีขาวของธงในสมัยรัชกาลที่2นี่เองก็ได้มาเป็นแบบอย่างของเหรียญแบนหรือเหรียญเงินเนี่ยในสมัยรัชกาลที่4
เมื่อถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีการค้าขายกับตะวันตกมากขึ้น จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นำธงหลวงที่ใช้อยู่มาปรับเอาจากออก คงเหลือแต่รูปช้างเผือกบนพื้นแดง ได้ใช้ร่วมกันทั้งเรือหลวงและเรือค้าขายของราษฎร ธงช้างเผือก จึงเป็นสัญลักษณ์แทนสยามประเทศนับแต่นั้นเป็นต้นมา
ใช้ธงช้างเผือกปล่อยนะฮะในสมัยรัชกาลที่4จวบจนถึงรัชกาลที่5นะครับคือตอนที่พระองค์ท่านเสด็จประพาสยุโรปเนี่ยธงช้างเผือกปล่อยหรือว่าธงช้างเผือกของสยามเนี่ยเป็นที่รู้จักกันทั่วทั้งยุโรปเลย
จวบจนถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงยกเลิกธงช้าง ให้ใช้ธงแถบ สีแดงขาวแดงขาวแดง ในปีพุทธศักราช 2459 แล้วทรงเปลี่ยนเป็นธงไตรรงค์ดังเช่นทุกวันนี้ หลักฐานเนื่องด้วยพระราชพิธีสมโภชเจ้านายทรงพระเยาว์ มีแพจำลองด้วยเงิน จัดแสดงในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร กรงปลาเงินปลาทอง กรงกุ้งเงินกุ้งทอง ต้นมะพร้าวนาลิเกปิดเงินปิดทอง จัดแสดงประกอบอยู่กับพระอู่ ในศาลาเครื่องราชอิสริยยศอิสริยาภรณ์กรมธนารักษ์ เครื่องสิริมงคลเหล่านี้ ได้ใช้ในการพระราชพิธีสมโภชเจ้านายตามราชประเพณีที่เคยมีมาแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โปรดให้จัดพระราชพิธีโสกัน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้ากุณฑลทิพยวดีเป็นงานแรกในพุทธศักราช 2352 เป็นการพระราชพิธีโสกันเจ้าฟ้าเต็มตำรา ตั้งเขาไกรลาศ ณ ชาลาในพระราชวัง ตั้งการพระราชพิธี มีเตียงพระมณฑลบนพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทและตั้งราชวัตรรายทางนั่งกลาบาท มีการละเล่นต่างๆตลอดสองข้างทางที่จะเดินกระบวนแห่ เมื่อถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงพระราชดำริว่าการพระราชพิธีโสกันเจ้าฟ้าตามแบบอย่างครั้งกรุงเก่าก็ได้ทำเมื่อรัชกาลที่ 1มีแบบแผนสำหรับแผ่นดินแล้ว แต่การพระราชพิธีลงสงเฉลิมพระนามเจ้าฟ้าตามตำราเก่ายังหาได้ทำไว้เป็นแบบอย่างไม่ ทรงเกรงว่า แบบแผนพระราชพิธีจะสาบสูญและผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยเห็นก็แก่ชราเกือบหมดแล้ว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดพระราชพิธีลงสงสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าพระองค์ใหญ่ เมื่อทรงเจริญพระชนมายุได้9 พรรษา วันนั้น คือวันที่ได้พระราชทานพระนามตามที่จารึกในพระสุพรรณบัตรว่า สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามงกุฎสมมุติเทวาวงศ์พงศ์อิสระกษัตริย์คติยราชกุมาร พระราชพิธีลงสงฆ์นี้ได้โปรดให้จัดต่อมาจนถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระพุทธรูปองค์สำคัญคู่บ้านคู่เมืองสยามตั้งแต่ต้นสมัยรัตนโกสินทร์อีกองค์คือพระพุทธรูปสลักจากหินผลึกขาวใส เรียกว่าเพชรน้ำค้าง ที่ได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวว่า พระพุทธบุษยรัตนจักรพรรดิพิมลมณีใหม่ มีชื่อเรียกสามัญว่า พระแก้วขาวบ้างพระพุทธรัตนปฏิมากรบ้าง ปัจจุบันประดิษฐานณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ประวัติการได้มาซึ่งพระแก้วขาวมีว่า มีพรานป่าพบพระพุทธรูปองค์นี้ในถ้ำแขวงเมืองจำปาสัก ปัจจุบันคือดินแดนประเทศลาวตอนใต้ เมื่อมีผู้แจ้งเรื่องนี้มายังกรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย จึงโปรดให้รับเชิญพระแก้วขาวจากเมืองจำปาสัก มาประดิษฐานที่กรุงเทพมหานคร มีกระบวนเรือหลวงไปรับที่เมืองสระบุรี แห่แหนสมโภชตามเมืองรายทางจนถึงกรุงเทพมหานคร เมื่อพุทธศักราช 2354 หากพิจดูให้ดี จะเห็นว่าพระแก้วขาวปางสมาธิ มีรูปแบบละไม้ คล้ายกับพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร รวมทั้งคล้ายกับพระพุทธรูปสลักจากหินมีค่าร่วมสมัยองค์อื่นๆคือครองจีวรห่มเฉียง มีสังฆาติพาดยาวถึงพระนาภี พระรัตนปฏิมา คือรูปจำลองพระพุทธเจ้าที่สร้างขึ้นจากแก้วมณี ตั้งใจไม่สร้างด้วยทองคำหรือเงิน เพื่อหลีกเลี่ยงการทำลายจากคนโลภสันดานบาปในภายหน้า ดังนั้นมีผู้นำปูนพอกทับซ่อนไว้หลายองค์ เมื่อปลายพุทธศตวรรษที่ 20 สมัยพระเจ้าติโลกราชครองเมืองเชียงใหม่ พระรัตนปฏิมาองค์หนึ่งปรากฏขึ้น พระรัตนปฏิมาองค์นี้คือพระแก้วมรกต หรือพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ด้วยความเชื่อว่า พระรัตนปฏิมา คือพระพุทธรูปที่มีฤทธิเดชหาประมาณมิได้จึงมีการจำลองพระรัตนปฏิมาด้วยแก้วมณีกันอย่างแพร่หลายในดินแดนล้านนาตั้งแต่คราวนั้น รวมทั้งพระพุทธบุษยรัตนะจักรพรรดิพิมลมณีใหม่พระแก้วขาวองค์นี้ด้วย ตำนานซอสามสายคู่พระหัตถ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เพลงพระราชนิพนธ์ทรงพระสุบินบุหลันลอยเลื่อนฟ้า หรือบุหลันลอยเลื่อน ซึ่งโปรดทรงเป็นนิจก่อนเข้าพระบรรทมและขณะประทับสำราญพระราชอิริยาบถณพระราชอุทยานสวนขวา เป็นพระราชอัธยาศัยและพระอัจฉริยภาพที่ทรงอุปถัมภ์ฟื้นฟูศิลปกรรมทุกสาขามาตลอดรัชสมัย จนถึงวันนี้เพลงพระราชนิพนธ์บุหลันลอยเลื่อน ยังคงเป็นเพลงอมตะที่แสนไพเราะในวงการคีตศิลป์ของไทย พระราชอุทยานสวนขวา ซึ่งอยู่ณบริเวณด้านขวาพระราชมณเฑียร ในพระบรมมหาราชวัง ก่อสร้างขึ้นอย่างวิจิตร ประกอบด้วยสระน้ำลงเขื่อนกรุอิฐ ในสระน้ำมีเกาะน้อยใหญ่ชักสะพานถึงกัน ปลูกบัวหลวงบัวเผื่อน เลี้ยงปลาสารพัน ท้องสระปูด้วยอิฐใหญ่เพื่อให้น้ำใสสะอาด ทรงสร้างพระที่นั่งเก๋งจีนและตึกอย่างฝรั่ง ปลูกต้นไม้มีดอกมีผล เอนชายไปตามขอบสระ ตามต้นไม้แขวนกรงนก เอาศิลามาก่อเป็นเขาทั่วบริเวณ ภาพที่มีชีวิตชีวาของพระราชอุทยานสวนขวา มีหลักฐานพรรณนาในท้องตราถึงเจ้าอนุเจ้านครเวียงจันทร์ ซึ่งเคยมาช่วยในการสร้างสวนขวาตั้งแต่แรกว่าทรงตั้งพระราชฤทัย ที่จะดูสติปัญญาข้าราชการผู้เป็นช่างได้ไว้ฝีมือสืบไป เวลาเช้าเวลาเย็นเสด็จออกณพระที่นั่งเก๋ง โปรยข้าวตอกบ้าง เสด็จณแท่นศิลาใต้ร่มต้นไม้บ้าง ทรงโปรยข้าวตอกพระราชทานปลาทั้งปวง ครั้นถึงเทศกาลผลไม้ชุกชุม ก็ส่งพระราชศรัทธาให้อาราธนาพระราชาคณะ เข้าไปรับพระราชทานฉันในพระที่นั่งเก๋งตามขอบสระ เมื่อผลัดแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดให้เปลี่ยนแปลงพื้นที่บริเวณพระราชอุทยานสวนขวา เครื่องประดับตกแต่งสวน เช่นเขาก่อ และประติมากรรมศิลา ได้นำไปถวายเป็นพุทธบูชาณพระอารามหลวงต่างๆ เพื่อพระราชทานอุทิศส่วนพระราชกุศล ถวายสมเด็จพระบรมชนกนาถ
นับตั้งแต่ต้นรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย สยามว่างเว้นจากศึกสงคราม บ้านเมืองสงบร่มเย็น ด้วยทรงเป็นจินตกวีตั้งแต่ทรงพระเยาว์และทรงเป็นยอดกวี จึงโปรดคัดสรรบทละครที่พระบรมชนกนาถทรงพระนิพนธ์ไว้อย่างครบถ้วนแล้วนั้น มาปรับปรุงให้ไพเราะกระชับ เพื่อใช้ในการแสดงได้ เช่นรามเกียรติ์ อุณรุตและอิเหนา อีกทั้งทรงนำวรรณกรรมพื้นบ้าน เช่น เรื่องไกรทอง สังทอง มณีพิชัย มาทรงแต่งเป็นบทละครนอกให้ไพเราะ
ก็ทรงเอาเรื่องที่มีอยู่แต่เดิม แล้วมอบหมายให้กวีในราชสำนักของพระองค์ท่านเนี่ยเอาไปแต่งมาแล้วก็เอามาอ่านถวายหน้าพระที่นั่ง มาแก้ไขกันหน้าพระที่นั่ง โดยนักปราชญ์ราชบัณฑิต แล้วก็โดยพระราชดำริวินิจฉัยของ รัชกาลที่ 2นะครับ ช่วยดูช่วยแก้ไขอะไร แล้วก็บางครั้งก็เอา พระฉายเอากระจกใหญ่มาตั้งลำละครกันตรงนั้นเลย นะครับ แล้วก็ดังนั้นอาจจะกล่าวได้ว่างาน กวีนิพนธ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการแสดงในรัชกาลของพระองค์ท่านเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีความประณีตสูงสุด
กวีสำคัญสำคัญในราชสำนักของสมัยนั้น มีกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ซึ่งภายหลังเสด็จขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าพระวาสุกรี หรือสมเด็จพระมหาสมณะเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรส ที่ทรงถนัดด้านโคลงและฉัน พระสุนทรโวหารหรือสุนทรภู่ที่ใช้กลอนสุภาพสร้างสรรค์บทละครและนิราศในยุคหลังหลายสิบเรื่อง ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นที่ยอมรับ เมื่อวิทยาการการพิมพ์แพร่หลายในสยามประเทศอย่างมาก ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีการนำต้นฉบับวรรณกรรมในสมัยรัชกาลที่ 2 ซึ่งเป็นเอกในทางวรรณศิลป์มาพิมพ์เผยแพร่ ทำให้ราษฎรไทยนิยมอ่านวรรณกรรมกันแพร่หลาย ส่วนบทละครได้นำไปใช้ในการแสดง เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติไทยมาจนทุกวันนี้ ตั้งโรงต้นสนคนแออัด ซ้อมหัดแก้ไขในราชฐาน เมื่อช้างเผือกมาใหม่ได้ออกงาน ทั้งเครื่องอานโออาน่ารัก ตัวละครเล็กๆเด็กหมด สมเกียรติยศสมศักดิ์ มีแต่คนมาสามิภักดิ์ จงรักรองบาทบทมาน ความในเพลงยาวแต่งไว้กับบทละครพระราชนิพนธ์เรื่องไกรทอง ของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ออกเล่นครั้งแรกในงานสมโภชพระยาเสวตกุญชร ช้างเผือกเอกที่เข้ามาสู่พระบารมีเมื่อพุทธศักราช 2355 ทรงคัดบทพระราชนิพนธ์เรื่องอีเหนา เรื่องรามเกียรติ์ เรื่องอุณรุตบางตอนให้เหมาะแก่กระบวนเล่นละครโดยเฉพาะ ที่เป็นละครนอกมี5เรื่อง คือเรื่องชัยเชษฐ์ มณีพิชัย ไกรทอง คาวี และสังสินชัย บทพระราชนิพนธ์สำหรับเล่นละครในละครนอกนี้ ทรงเอาพระทัยใส่แก้ไขทำนองและวิธีรำ โดยทรงเลือกเจ้านายและกวีสำหรับทรงปรึกษา เช่นพระเจ้าลูกเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์และขุนสุนทรโวหารหรือสุนทรภู่ เล่ากันว่าเมื่อเจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์มนตรีทรงได้รับบทละครพระราชนิพนธ์มาแล้ว ได้เอาพระฉายบานใหญ่มาตั้งแล้วทรงรำทำบท ทอดพระเนตรในพระฉายแก้ไขกระบวนลำไปจนเห็นงาม บางทีก็กราบบังคมทูลขอให้แก้บทก็มี แล้วจึงไปซ้อมถวายทอดพระเนตรที่โรงละครต้นสนจนพอพระราชหฤทัย เป็นแบบแผนละครรำของหลวงที่งามพร้อม พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงเป็นพระมหากษัตริย์กวี พระมหากษัตริย์ศิลปินที่เลอเลิศ โบราณคติยะราชประเพณีแต่ครั้งกรุงเก่า ซึ่งพระมหากษัตริย์โปรดให้สร้างพระอารามหลวงประจำรัชกาลด้วยการบูรณะปฏิสังขรณ์พระอารามโบราณบ้าง สถาปนาขึ้นใหม่บ้างนั้น พระมหากษัตริย์สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ได้ทรงเจริญรอยตามพระยุคลบาทต่อมา ดังเช่นวัดอรุณราชวรารามหรือวัดแจ้ง ที่เป็นวัดโบราณมีมาแต่ครั้งกรุงเก่าและเป็นพระอารามในพระราชวังหลวงครั้งกรุงธนบุรี สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงอิสระสุนทรในรัชกาลที่ 1เมื่อประทับณพระราชวังเดิมได้ทรงทนุบำรุงพระอารามนี้ และเมื่อเสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติเป็นรัชกาลที่ 2แห่งบรมราชจักรีวงศ์ได้ทรงพระราชศรัทธาบูรณปฏิสังขรณ์ให้บริบูรณ์ขึ้นทั่วทั้งพระอาราม โดยเฉพาะพระพุทธปฏิมาประธานในพระอุโบสถ คือพระพุทธธรรมมิสราชโลกธาตุดิลก เป็นฝีพระหัตถ์ทรงปั้นหุ่นสีผึ้งพระพักตร์ก่อนหล่อ ที่ผ้าทิพย์มีลายรูปครุฑยุดนาค ซึ่งเป็นลายพระราชลัญจกรในรัชกาลที่ 2กล่าวกันว่าเหตุที่เป็นลายรูปครุฑยุดนาค เนื่องจากทรงพระนามว่าฉิม อนุโลมหมายถึงฉิมพลี อันเป็นที่พำนักแห่งเหล่าครุฑ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงตั้งพระราชหฤทัยให้สถาปนาพระปรางวัดอรุณราชวรารามให้สูงใหญ่ เป็นพระมหาธาตุสำหรับพระนคร แต่ก่อไว้ได้เพียงฐานรากที่แข็งแรงมั่นคงก็สิ้นรัชกาล พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชโอรส ได้โปรดให้ดำเนินการต่อมาจนแล้วเสร็จ เป็นพระปรางสูงถึง 67 เมตร มีความงดงามทั้งรูปทรงและการตกแต่ง ด้วยกระเบื้องเคลือบประดิษฐ์เป็นรูปลายกนกและลายดอกไม้ต่างๆ เผาจากเตาเผาที่ริมคลองใกล้วัดสระเกศ ด้วยความงดงามของรูปแบบสถาปัตยกรรม และทำเลที่ตั้งที่เหมาะสม โดยอยู่ริมฝั่งขวาของแม่น้ำเจ้าพระยา ทำให้พระปรางวัดอรุณราชวราราม เป็นสัญลักษณ์ของกรุงเทพมหานคร และกิจการท่องเที่ยวประเทศไทยที่รู้จักกันไปทั่วโลก พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย คือพระมหากษัตริย์สยามที่ทรงได้รับการเฉลิมพระเกียรติว่า พระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์ศิลปวัฒนธรรมสยามหลากหลายสาขา ทั้งยังทรงเป็นช่างฝีมืออีกด้วย บานประตูคู่กลางด้านหน้าพระวิหารพระศรีศากยมุนี ที่วัดสุทัศน์เทพวราราม สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2365 ทำด้วยไม้สักแผ่นเดียวต่อหนึ่งบานประตู ที่เราทราบว่าเป็นฝีพระหัตถ์ของรัชกาลที่ 2 เนื่องจากกรมหลวงนรินทรเทวี ซึ่งรู้จักกันในพระนามเจ้าครอกวัดโพ ทรงบันทึกไว้ในจดหมายเหตุความทรงจำว่า พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงพระราชศรัทธาทรงสลักด้วยฝีพระหัตถ์กับกรมหมื่นจิตภักดี การแกะสลักนั้นซับซ้อนด้วยลายที่ได้รับแรงบันดาลใจจากธรรมชาติ คือพันธุ์พฤกษาต่างๆ โขดเขาสระน้ำ สัตว์หิมพานต์ และสัตว์ในธรรมชาติ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงระบุว่าใช้คำว่าแกะจึงจะเหมาะสม เพราะคว้านกรุซับซ้อนกันลงไปหลายชั้น ซึ่งจะใช้สิ่วอย่างเดียวไม่ได้ ต้องอาศัยคมมีดมาก เมื่อพุทธศักราช 2502 เกิดไฟไหม้บานประตู กรมศิลปากรจึงเก็บบานประตูที่เหลือจากไฟไหม้นำมารักษาไว้ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร พระที่นั่งสนามจันทร์เป็นพระที่นั่งโถงทรงศาลาสามารถเคลื่อนย้ายได้ กระดานที่ใช้ปูพื้นร่วมในทำจากไม้สักขนาดใหญ่แผ่นเดียว สถาปัตยกรรมหลวงศาลาโถงองค์นี้ได้รับการตกแต่งอย่างวิจิตร ลวดลายในหน้าบันแท่นฐานทองทำด้วยไม้แกะสลักปิดทองประดับกระจก เล่ากันสืบมาว่าลายพุตานก้านแย่งที่ฝ้าและชายคาของพระที่นั่งสนามจันทร์ทรงลงฝีพระหัตถ์ฝากไว้ ปัจจุบันพระที่นั่งสนามจันทร์ประดิษฐานทางด้านทิศตะวันตกของพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในพระบรมมหาราชวัง และด้วยความสำนึกในพระปรีชาสามารถทางด้านศิลปะ จึงกำหนดให้วันที่ 24 กุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเป็นวันศิลปินแห่งชาติ
ชาวสยามนิยมส่งรูปแบบและลวดลายไปให้ช่างที่ประเทศจีนผลิตเครื่องถ้วยมานานตั้งแต่สมัยอยุธยา อย่างน้อยตั้งแต่ครั้งรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช คือเครื่องถ้วยเบญจรงค์หรือเครื่องปั้นดินเผาเคลือบ5สี ได้แก่สีแดงสีดำสีเหลืองสีเขียวหรือครามและสีขาว ด้วยช่างจีนมีความชำนาญในการเคลือบเครื่องปั้นดินเผาและการเขียนลายตกแต่งบนเครื่องเบญจรงค์ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เป็นเวลาที่แผ่นดินสยามเริ่มสุขสงบ ศิลปะและงานฝีมือช่างแขนงต่างๆได้รับการฟื้นฟูและรุ่งเรืองขึ้นมาอีกครั้ง รวมทั้งการสร้างสรรค์เครื่องปั้นดินเผาให้มีรูปแบบเฉพาะตัวและมีศิลปะมากยิ่งขึ้น โดยสั่งทำพิเศษจากจีน พระนิพนธ์ของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ เรื่องเครื่องโต๊ะและถ้วยปั้นระบุว่า เครื่องปั้นดินเผาที่สยามสั่งทำจากจีน ที่นิยมว่าเป็นของดีที่สุด เป็นของที่คิดแบบสั่งออกไปทำ มีทั้งเครื่องถ้วยลายเขียนสีเบญจรงค์และเครื่องถ้วยลายน้ำทอง จานชามของหลวงที่สั่งเข้ามาสำหรับใช้ในห้องเครื่องฝ่ายใน สมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินีในรัชกาลที่ 2คงจะได้ทรงเป็นพระธุระในการสั่งให้ทำสิ่งของเหล่านั้น และเกิดเป็นกระแสความนิยมใช้เครื่องถ้วยลายน้ำทองในราชสำนักและในกลุ่มเจ้านายขุนนางคหบดีและถวายพระภิกษุสงฆ์ เครื่องถ้วยลายน้ำทองเป็นเครื่องถ้วยเขียนสีทองลงบนเครื่องถ้วยเบญจรงค์ แล้วจึงนำเข้าเตาเผาอีกครั้ง และการผูกลายใหม่ๆเขียนบนเครื่องถ้วย เช่นลายภาพตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์ภาพครุฑยุดนาคเป็นต้น เครื่องถ้วยเหล่านี้ ใช้เป็นภาชนะสำหรับใส่อาหารทั้งหวานและคาว เช่นจานเชิง ชามมีฝาครอบ โถ หรือใช้วางบนโต๊ะเครื่องแป้ง เช่นโถปริก หรือเป็นของใช้เช่นกระโถน เครื่องถ้วยเบญจรงค์และเครื่องถ้วยลายน้ำทองที่สยามสั่งทำจากจีน เป็นผลงานศิลปะแขนงหนึ่ง สะท้อนความคิดสร้างสรรค์ในการผสมผสาน ระหว่างศิลปกรรมสยามและศิลปกรรมจีนที่สืบทอดมาอย่างยาวนาน สงครามคราวเสียกรุงเมื่อพุทธศักราช 2310 เป็นเหตุให้ราชอาณาจักรสยามทรุดโทรมลงไปมาก ความสัมพันธ์ทางการทูตกับประเทศทางตะวันตกชาติต่างๆที่มีมาก่อน จึงต้องหยุดชะงักไปด้วย กระทั่งถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เมื่อบ้านเมืองเป็นปึกแผ่นมั่นคงดี จึงเริ่มมีความสัมพันธ์ทางการทูตกับชาติตะวันตกอีกครั้ง ประจวบกับนโยบายของชาติตะวันตกชาติต่างๆ ที่ต้องการเปิดตลาดการค้าแห่งใหม่ให้กับสินค้าของตน รวมทั้งหวังจะได้ผลประโยชน์จากทรัพยากรและผลผลิตทางการเกษตร พวกเขาจึงมุ่งมายังสยาม ดินแดนรอบๆราชอาณาจักรสยามที่มีผู้คนหนาแน่น อยู่ในจุดยุทธศาสตร์สำคัญและอุดมสมบูรณ์ ชาติตะวันตกต่างยึดครองและมีอิทธิพลเหนือชาวพื้นเมืองไปแล้ว เช่นในชวา สิงคโปร์ จีน และตังเกีย โปรตุเกสเป็นชาติตะวันตกชาติแรกที่เข้ามาในสยามในสมัยรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ตั้งสถานกงสุลโปรตุเกสขึ้นได้ในกรุงเทพ เพื่ออำนวยความสะดวกในการค้าตั้งแต่พุทธศักราช 2363 อังกฤษ ซึ่งมีอำนาจสมบูรณ์เหนือแผ่นดินชมพูทวีป ข้าหลวงใหญ่อังกฤษประจำอินเดีย ได้ส่งผู้แทนทางการทูต ชื่อจอห์น ครอฟอร์ดมายังราชสำนักสยามเมื่อพุทธศักราช 2364 โดยมีจุดมุ่งหมายสำคัญ คือเจรจาให้มีการเปิดการค้าแบบเสรี ให้มีการลงนามในสนธิสัญญาทางการค้า ฝ่ายสยามสนองตอบท่าทีนี้เพียงอนุญาตให้พ่อค้าอังกฤษสามารถค้าขายได้ตามธรรมเนียมเดิมที่ยึดถือกันมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา คือพระคลังมหาสมบัติผูกขาดการค้าสินค้าบางประเภท ยังมีเรืออเมริกันหลายลำนำสินค้าเข้ามาขายในสยาม โดยนำอาวุธปืนเข้ามาขายด้วย แต่ยังไม่มีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต สำหรับฝ่ายสยาม เหตุผลสำคัญในการเปิดสัมพันธไมตรีกับชาติตะวันตกในรัชกาลนี้ คือการได้รับการสนับสนุนสินค้าอาวุธปืน ไว้รักษาชีวิตและความปลอดภัยให้กับไพร่บ้านพลเมืองและราชอาณาจักร งานฉลองพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยครบ 200 ปี ในพุทธศักราช 2511 มีการตั้งมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์ เป็นการสนองพระมหากรุณาธิคุณที่พระราชทานมรดกศิลปกรรมอันประณีตแก่ชาติไทย มูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์ได้เผยแพร่และส่งเสริมงานศิลปะด้านวรรณคดีและการแสดงโขนละครในอุทยานพระบรมราชานุสรณ์ ซึ่งมีพื้นที่ติดกับวัดอัมพวันเจติยารามอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม วัดนี้มีความเกี่ยวเนื่องกับพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ด้วยพื้นที่นี้เคยเป็นนิวาสถานเดิม ของพระรูปสิริโสภาคมหานาคนารี พระชนนีของสมเด็จพระอมรินทราบรมราชินี และเป็นสถานที่ที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ 2เสด็จพระราชสมภพอีกด้วย ภายในอุทยานพระบรมราชานุสรณ์ จัดแบ่งเป็นส่วนพิพิธภัณฑ์แสดงเครื่องใช้ไม้สอยตามอย่างเรือนอยู่อาศัย เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับชีวิตประจำวันของคนไทย บริเวณด้านนอก จัดเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ปลูกพันไม้ดอกไม้ผลและพันไม้ในวรรณคดี ทั้งยังเพิ่มสีสันด้วยรูปปั้นตัวละครตามบทพระราชนิพนธ์เช่นไกรทอง สังทอง ราวเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี โรงละครกลางแจ้งของอุทยานจะมีชีวิตชีวา ด้วยการแสดงนาฏศิลป์โขนโดยเหล่ายุวศิลปินที่ได้รับการฝึกหัดกับครูศิลปินของกรมศิลปากรมาตลอดปี ได้มีโอกาสแสดงในงานเฉลิมพระเกียรติวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ปัจจุบัน อุทยานพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ได้ขยายการเรียนการสอนเพิ่มขึ้น ทั้งดนตรีไทยและศิลปกรรมไทย สมกับที่เป็นพระบรมราชานุสรณ์ของพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นศิลปินโดยแท้